ดูดไขมันที่คุณหมอลูกหนูเยี่ยมค่ะ วันนี้มาดูดไขมันต้นขาค่ะ คือจริงๆเป็นคนผอมนะคะ แต่ว่ามีไขมันสะสมตรงบริเวณส่วนบนของแขน ส่วนบนของขา แล้วก็ตรงท้องอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีดูหลายที่ ด้วยความเชื่อมั่นในแบบคุณหมอค่ะ คือเราเข้ามา consult แล้วเรารู้สึกว่าคุณหมอสามารถตอบคำถามในปัญหาของเราได้หมดทุกข้อค่ะ แล้วก็สถานประกอบการเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือสะอาด แล้วก็ห้องก็ปลอดเชื้อ ทุกอย่างมันทำให้เรามั่นใจอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราจบที่เดียวค่ะ แก้ไขได้ตรงจุดละเอียดมาก แล้วก็ทุกซอกทุกมุมจนแบบ ขนาดตอนนี้น้ำเกลือยังไม่หมดจากขายังรู้สึกว่ามันเล็กมากๆแล้วค่ะ ความกระชับอะค่ะ มันมีมากกว่าตอนที่ มีไขมันตอนแรกอีกค่ะ ทั้งๆที่เราเอาไขมันออกไปแทนที่มันจะย้วยอะค่ะ แต่มันกลับแบบดึงขึ้นไปอะไรเงี้ยกระชับมากๆก็เลยตัดสินใจมาทำขา แล้วก็ไม่ได้มีความกังวลเรื่องเซลลูไลท์เลยเพราะแขนอะตึงและเนียนมากค่ะ ไม่มีอะไรจะติเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างคือแบบมันเกิน5ดาวอะค่ะ มันต้องแบบ10ดาว20ดาวทั้งพนักงานผู้จัดการคุณหมอทุกคนน่ารักหมดเลยแล้วก็บริการแบบ ที่สุดอะค่ะ จนเราแบบเราเกรงใจเลยอะบริการดีจน ดีเกินไปอะค่ะ ก็เลยแบบไม่มีอะไรจะติเลยค่ะ ดีมากๆอยากให้ทุกคนลองมาที่นี่ก่อนมาปรึกษาคุณหมอก่อนเราจะรู้ว่าแบบการบริการของเขาไม่ว่าจะสถานที่หรืออะไรก็ตามมันปลอดภัยแล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็บริการแบบ10ดาวจริงๆค่ะดูดไขมันที่คุณหมอลูกหนูเยี่ยมค่ะ